Two Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pacharaphat Termtemsub ตำแหน่ง First Class Receptionist ประจำ Two Sphere Leadership Club วันนี้ขออนุญาต Live Demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำเมนูใหม่ Flavorful and Refreshing ให้น่าสนใจ รอบ Live Demo ประจำวันที่ เก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ Two Sphere Leadership Club สวัสดีค่ะ ดิฉันสเฟียเมย์ยินดีให้บริการค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ สเฟียเมย์มีเครื่องดื่มนะคะ ทั้ง สาม แบบด้วยกันที่อยากจะแนะนำคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายให้ได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้น ทาง Two Sphere และ Two Sphere Leadership Club ของเรานะคะ ได้รังสรรค์เมนูดีๆขึ้นมา ยังไงลองมารับชมกันเลยนะคะ เครื่องดื่มใหม่นะคะ มาภายใต้คอนเซปต์ว่า Flavorful and Refreshing Tropical Taste ค่ะ ทั้ง สาม เมนูนะคะ มีสีสันที่น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เรามาทำความรู้จักกับเมนูแรกกันเลยนะคะ เมนูแรกค่ะ สีสันสวยงามแบบนี้นะคะ เขามาในภายใต้ชื่อว่า Ocean Delight Smoothie ค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่ผสมผสานผลไม้กับโซดาและผลไม้ปั่นสมูทสมูทตี้ไว้ด้วยกันค่ะ ที่ให้ความสดชื่นนะคะ จากน้ำสับปะรด พันหอมสุวรรณค่ะ และยังมีกลิ่นเปลือกส้มนะคะ ตัดรสชาติโดดเด่นด้วยสมูทตี้ passion fruit และ red grapefruit ค่ะ ที่ทำให้ได้รสชาติเข้ากันอย่างลงตัวค่ะ แถมยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังถูกตกแต่งชิ้นด้านบนค่ะ ด้วยสับปะรดและโรสแมรี่ และยังราดด้วย red grapefruit ค่ะ ทำให้ได้กลิ่นหอมหวาน แล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวของสับปะรดเล็กน้อยค่ะ เครื่องดื่มเมนูนี้นะคะ เหมาะกับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายที่ชอบทานความเป็นผลไม้หอมสมูทตี้ เมนูนี้สเฟเมขอแนะนำค่ะ เมนูถัดมากันเลยนะคะ เมนูถัดมาค่ะ หากคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ หลงรักในการทานกาแฟต้องเมนูนี้เลยค่ะ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่า Sunset Espresso ค่ะ เรามาทำความรู้จักกันเลยนะคะ Sunset Espresso ค่ะ เป็นเครื่องดื่มสับปะรดและเสาวรสแท้นะคะ ผสมกับช็อตกาแฟเกรดพรีเมียมค่ะ ที่มีสีสันและความงดงามคล้ายกับแสงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าค่ะ ให้ความหอมหวานจากสับปะรดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีความสดชื่นจากกลิ่นหอมเสาวรส ทานด้วยกันนะคะ ลงตัวมากๆเลยค่ะ คุณผู้หญิงสามารถทานแบบเป็น layer ก็ได้นะคะ หรือว่าจะคนผสมด้วยกันก็ได้ค่ะ เมนูสุดท้ายกันเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ สีสันน่ารับประทานมากค่ะ เมนูนี้นะคะมีชื่อว่า Sunlight Earl Grey ค่ะ เป็นเครื่องดื่มชา Earl Grey นะคะ เสาวรสที่มีสีสันสวยงาม แถมให้ความสดชื่นจากชา Earl Grey ค่ะ ที่มีความหอมหวานกลิ่นเสาวรสเข้มข้น และยังราดด้วยซอส red grapefruit นะคะ ที่หวานซ่อนเปรี้ยวค่ะ และมีครีมเนื้อนิ่มนุ่มด้านบนค่ะ ด้านบนนะคะยังสร้างสรรค์รสชาติให้เข้ากันอย่างลงตัว สามารถเติมความสดชื่นนะคะ เพื่อให้วันพิเศษของคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีมากเลยค่ะ ทั้ง สาม เมนูนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ ความพิเศษนะคะคือมาเป็นแบบ Special Price ค่ะ ด้วยราคา หนึ่งร้อยเก้า บาททุกเมนู เป็นยังไงกันบ้างคะ เป็นไม่ว่าจะมีสีสันที่สวยงามแล้ว ราคายังน่าจับต้องได้อีกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ สาม เมนูนะคะที่สเฟียเมย์ได้แนะนำไป หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่สเฟียเมย์ที่ Two Sphere Ladyship Club หรือจะเป็น Two Sphere สาขาอื่นก็ได้ค่ะ และอย่าลืมมาลองรับกันนะคะ เพื่อวันพิเศษและคนพิเศษของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายค่ะสำหรับวันนี้นะคะสเฟียเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ